คนไทยเราก็ห้ามห้ามผ่าน กับต้นไม้ต้นใหญ่ตอนนั้นเป็นสัญลักษณ์ไม่ไม่ผ่านเข้าไป เพราะที่ตรงนั้นที่มอง
เขตของเขา
อ่าที่มองมามองเห็นที่นู่นคือฐานทหารของกัมพูชา ครับที่นี่ก็ จะมีทหารฝั่งกัมพูชาเจ็ดคนของเราเจ็ดคนมาดูแล ประชาชนที่มาเที่ยวทั้งสองประเทศ ครับของเขาก็คัดกรองของเขาของเราก็คัดกรองของเรา นะครับ
กลับไปแล้วเลย
อันนั้นเขาเดินลงแล้วของเขาของเขาของเขา ทีนี้เขาก็มาทำต่างๆเพราะในนี้จะเรียกขออนุญาตที่บนของ อะไรที่เป็นอะไรสักอย่างที่ มันเหมือน คอยจ้องมองคอยปกปักรักษา นะครับนี่ทีนี้มาถึงห้องนี้ห้องสำคัญ คือเป็นศิวลึง ทีนี้ข้างล่างตอนนั้นก็เฉาะฐานโยนี แต่มันผิดแปลกไปจากที่อื่น คือที่เนี้ยเป็นศิวลึงที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ธรรมชาติซึ่งความเชื่อในพราหมณ์อินดูเนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นศิวลึงที่มีทรงพลังอำนาจ นะครับในห้องนี้ อะไรสวาย สยุมภูลึง เนี่ยเขาเรียกอย่างนั้น นะครับเวลาทำพิธีเนี่ยมีพราหมณ์มีพระกษัตริย์แค่นั้นเองจะไม่มีคนข้างนอกภายนอกไม่เกี่ยว มาทำพิธีเมื่อรดน้ำอมฤตหรือน้ำนมเนี่ย น้ำนมก็จะไหลไปถึงทางทางท่อนี้ ทางท่อนี้ไปข้างนอกแล้วประชาชนก็จะรอรับน้ำเหมือนน้ำมนต์ในศาสนาพุทธเรา ครับไปเอาไป ไปใช้ในการบูชาหรืออะไรต่างๆในคำพิกรรม นี่คือหลักการสั้นๆแต่ที่นี้นี่ ที่ประชาชนกัมพูชาขึ้นมาเนี่ยก็จะไปสักการะอยู่ที่ห้องอีกห้องหนึ่งครับ ในปัจจุบัน นะครับที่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 เขาขึ้นมาอะไรต่างๆทำพิธีกรรมอะไรต่างๆก็จะมาที่นี่เป็นหลักปกตินี่จะมีดอกไม้ธูปเทียนอยู่แต่ว่า ทางเจ้าที่จะเก็บหมด เดี๋ยวจะเอาตามกัน แล้วก็มาในเจตนาไม่ค่อยดี ครับ
ไว้นานแล้วไว้นานแล้ว
ครับครับครับผม
นานแล้วรุงรัง
ใช่ใช่ใช่นี่นี่คือนี่คือที่สำคัญห้องนี้ห้องแล้วห้องคันทัพคฤหาสน์คือห้องกำเนิดมนุษย์ อันนี้ที่หลักๆที่ อีกเรื่องหนึ่งตำนานเล่าขาน ทำไมถึงมีความสำคัญยังไงปราสาทหลังนี้เป็นตั้งอยู่ระหว่าง ทางเดินระหว่าง ในเขตก็เรียกว่าเมืองพระนครก็คือ เอ่อเมื่อ เอ่อพระเจ้าชัยวรมันเนี่ย ได้ขึ้นครองราชย์แล้วเนี่ยก็เดินทางจากพิมายจากพนมรุ้งเนี่ยเดินทางเส้นนี้ ไปสู่นครพระนครธม ปราสาทหลังนี้จะหันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งไปสู่นครวัดนครธม ตรงนี้ก็อยู่ใจกลาง ถ้าภาษาบ้านบ้านปัจจุบันเนี่ยเขาเรียกว่าช่องตะเมือนช่องตะเมือนช่องอื่นขึ้นไม่ได้มันสูง นะเขาก็ผ่านไปมาได้นะครับ ก็เป็นประชาชนทั้งสองประเทศ ที่ที่หลังจากการปกครองเป็นรัฐหรือรัฐฐานแล้วเนี่ยมีแบ่งเขตประเทศเนี่ยก็มีเขตแดนกันสมัยก่อนเป็นอาณาจักรขอม
อืม
เมื่อประมาณปีอะไรศตวรรษที่สิบหก สิบหก สิบเจ็ดปัจจุบันก็พันกว่าปีแล้ว นะครับ
กว่าปี
พันกว่าปี ครับ
พันกว่าปีในหินนี่ยังอยู่ได้
ครับ
เอา
ไอ้นี่ยังกรมศิลปากรยังบูรณะไม่เสร็จครับเขาบูรณะเสร็จเมื่อปีสามสามกว่าก็เกิดปัญหาขึ้นมา แต่ว่าสมเด็จพระเทพท่านเสด็จปีสองสาม สองสาม แล้วก็ปราสาทหลังนี้ขึ้นทะเบียน เป็น ของศิลปากรเนี่ยปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดขึ้นทะเบียนของกรมศิลปากรขึ้นทะเบียนไว้แล้ว แล้ว ถ้าเอาหลักฐานมางั้นเนี่ยคือว่าความเป็นกัมพูชาเนี่ย เขาได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก นะครับซึ่งเราขึ้นทะเบียนไว้ไว้ไว้ก่อนแล้วว่าทรัพย์สินอันนี้เป็นของประเทศไทย นี่คือความสำคัญและที่ ลึกกว่านั้นก็คือตำนานเล่าขานเขาบอกว่าที่จริงไม่เลยเล่าขานแล้วก็บอกมาว่าที่นี่จะมีคำสาปของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งเอาไว้ เพราะว่ามีการกบฏเกิดขึ้นในในพระนครในในในของเขาเนี่ย ที่ พระอะไรพระเจ้าแตงหวาน ในกบฏแล้วก็ สถาปนาตัวเองเป็นเป็นเป็นเจ้าเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองนครนั้นต่อมานะครับ ก็คือสังหารพระเจ้าสุริยวรมันที่เก้า ทีนี้ก็พระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งก็ได้ทำคำสาปเอาไว้ นะครับก็เขาต้องการแก้
แล้ว แล้วแล้วปัจจุบันเนี่ย
คำสาปใช่ไหมครับ
ยังยังมีอยู่หรือเปล่าไอ้คำตอบที่ว่า
ได้ข่าวว่ามีแต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นของจริงแต่เขาไม่ได้เอาไว้ที่นี่เขาเอาไปแล้วครับ ครับเอาไปแล้ว ที่จริงมันเห็นบอกเท่าที่มาเนี่ยผมมาอยู่เนี่ยก็มีหลายข้อมูลหลายอย่างนะที่อยู่ในบริเวณนี้เขาก็เอาไปเก็บบางอย่างก็เดี๋ยวมันเอาสูญหายคนนำพาไป ครับ
ของเดิมจะสวยเนี่ย
ครับครับครับ
ลวดลายสวย
ใช่ใช่ อันนี้ยังมีลวดลายบ้างนะครับอันนี้ปราสาทตะเมือนธมยังมีลวดลายบ้างแต่ว่าถ้าเป็นปราสาทตาควายนี่ไม่มีลวดลาย เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรมุขอยู่ที่บนสันเขา
หินซ้อนๆกันไปเฉยๆ
ใช่ใช่ใช่ครับอยู่ห่างจากนี่ไปประมาณยี่สิบกิโลเมตร ครับ